สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับตลาดในวันนี้ถือปิดทำการเป็นที่ เรียบร้อยแล้วดัชนีปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสองจุดหกเจ็ด จุดนะครับ เพิ่มขึ้น เก้าจุดสองแปด จุดคิดเป็น ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย เก้าสิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ ล้านบาทนะเรียกว่าวันนี้มีแรงเก็งกำไรนะครับเข้ามา ในหุ้นกลุ่มของโรงไฟฟ้านะครับว่าหุ้นโรงไฟฟ้าในหลายตัวก็ ถือว่ามีความโดดเด่นนะครับตรงนี้เรื่องราวของ ค่าเงินบาทที่แข็งค่านะก็เป็นธีมในการที่นักลงทุนเข้ามาเล่นเก็งกำไรในขณะเดียวกันประธานเฟดเองก็มีการส่งสัญญาณครับว่าเดือนหน้าเนี่ย เฟดอาจจะมีการพิจารณาลดอัตราดอกเบี้ยเรียกว่าถ้าเกิดดอกเบี้ยลงนะผมว่า หุ้นโรงไฟฟ้าที่มีหนี้สินก็จะมีภาระดอกเบี้ยจ่ายที่ลดลงก็ถือว่าเป็น ผลประโยชน์นะที่หุ้นในกลุ่มของโรงไฟฟ้าเขาจะได้รับหรือว่าได้อานิสงส์นะเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณอาทิตย์จันทร์สว่างผู้อำนวยการสายงานวิเคราะห์หลักทรัพย์ด้านกลยุทธ์บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนนะจะมาสรุปภาพรวมวันนี้รวมถึงแนวโน้มทิศทางนะว่าจะเป็น อย่างไรนะฮะตรงนี้สักครู่ครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณอาทิตย์ครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้หุ้นบ้านเราก็บวกนะกว่าเก้าจุดวันนี้เกิดอะไรขึ้นตลอดชั่วโมงการซื้อขายในวันนี้ครับ
ครับผมก็เป็นภาพคล้ายคลึงกันกับตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับซึ่งตลาดส่วนใหญ่นะครับก็ต้องบอกว่าตอบรับข่าวดี ที่ประธานเฟดนะครับไปกล่าวสุนทรพจน์นะครับในงานของประชุมเฟดประจำปีแจ็คสันโฮล
อืม
นะครับก็เปิดทางในเรื่องของ การปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับตรงนี้ก็ช่วยดันบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นในตลาดสินทรัพย์เสี่ยงทั้งโลกเลยนะครับ ก็ส่งผลบวกมายังตลาดหุ้นบ้านเราครับผม
ครับผมวันนี้เห็นมีแรงเก็งกำไรเข้ามาในหุ้นของโรงไฟฟ้าหลายตัวในขณะที่หุ้นแบงก์หลายตัวก็เผชิญกับแรงขายตรงจุดนี้เกิดอะไรขึ้นครับคุณอาทิตย์ฮะ
ก็น่าจะเป็นภาพอย่างที่เราเรียนกันขั้นต้นเลยนะครับว่าภาพดอกเบี้ยเนี่ยมันกำลังจะเข้าสู่ไซเคิลขาลง
อืม
นะครับโดยเฉพาะในฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับบ้านเราเองก็มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยมาแล้วเนี่ยสามครั้งนะครับ แล้วก็ยังมีความคาดหวังอีกนะครับว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงต่อนะครับในช่วงการประชุมสองครั้งที่เหลือในช่วงสิ้นปีนี้นะครับก็เป็นจิตวิทยาลบนะครับต่อหุ้นในกลุ่มธนาคารนะครับส่วนกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในสามกลุ่มแล้วกันนะครับหนึ่งในสามกลุ่มเป้าหมายที่นักลงทุนมักจะเข้ามาซื้อแล้วก็เก็งกำไรนะครับเวลาที่มีกระแสข่าวในเรื่องของดอกเบี้ยเป็นทิศทางขาลงนะครับก็จะมี
อืม
กลุ่ม โรงไฟฟ้านะครับอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ไฟแนนซ์สามกลุ่มนี้นะเป็นเต็งหนึ่งนะครับที่ทุกโบรกทุกเฮาส์เนี่ยนะครับเวลามีเรื่องดอกเบี้ยขาลงนะครับจะ call สามกลุ่มนี้เป็นหลัก นะครับซึ่งวันนี้ก็จะเห็นไปเด่นที่กลุ่ม ตัว จี พี เอส ซี ตัว บี กริม นะครับที่ราคาลงมาอยู่ในโซนลึกนะครับแล้วก็ค่อยๆขยับยกตัวขึ้นมานะครับพอได้ข่าวดีในเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นจังหวะในการเข้าเก็งกำไรกันนะครับก็เลยทำให้กลุ่มนี้ค่อนข้างเด่นพอสมควรครับวันนี้ครับ
ครับผมวันนี้เห็นทางด้านของทางการเขามีการประกาศนะฮะยอดส่งออกเดือนกรกฎาคมเรียกว่าขยายตัวถึง สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรามอง
ครับ
ยอดส่งออกตรงนี้จะมีผลดีต่อหุ้นตัวไหนบ้างครับพี่จุนนะฮะ
อ่าถ้าในภาพของยอดส่งออกวันนี้ที่โต สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ปีต่อปีนะครับแล้วก็ติดลบเล็กน้อยนะครับเมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้าเนี่ยราวๆสัก ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรนะครับตัวเลขที่ออกมาตรงนี้ถือว่าดีนะนะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูประมาณการของสำนักเศรษฐกิจต่างๆเขาค่อนข้างกังวลกันมากนะครับว่าครึ่งปีหลังเนี่ย
อืม
เขาแอบวิตกนะครับว่าตัว tariff หรือว่าปัญหา trade war ที่อเมริกาเป็นคนเริ่มต้นเนี่ยนะครับมันทำให้ภาคการส่งออกของบ้านเราเนี่ยทรุดตัวลงอย่างมากในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ
ครับผม
ซึ่งถ้าเราไปดูค่าเฉลี่ยห้าเดือนนะครับในช่วงครึ่งปีหลังของปีที่ผ่านมานะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านถึง สองหมื่นหกพัน ล้านเหรียญ
อืม
สหรัฐอเมริกาถ้าปีนี้นะครับยอดมันลงไปแถวๆสัก สองหมื่น ต้นอย่างเงี้ยโอ้อันนี้น่ากังวลนะเพราะว่ามันจะทำให้ยอดส่งออกครึ่งปีหลังนี้ติดลบ นะครับติดลบแล้วมันจะไปฉุดไอ้ช่วงเจ็ดเดือนแรกที่มันโต สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ลงมานะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ย ตั้งการ์ดรอไว้ละนะครับแต่โอเคแหละนะครับในในเดือนกรกฎาคมที่ออกมาโต สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอยู่นะครับทีนี้เราคงต้องไปดูกันแบบเดือนต่อเดือนในเดือนสิงหากันยานะครับทีนี้ถามว่ามันจะเป็นบวกกับหุ้นกลุ่มไหนนะครับ ถ้าเราไปดูในรายงานการส่งออกเนี่ยตัวที่ยอดส่งออกยังโตดีทั้งปีต่อปีแล้วก็เดือนต่อเดือนเนี่ยมันมีอยู่สองกลุ่มที่เห็นชัดๆนะนะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มส่งออกไก่สดแช่เย็นแช่แข็งนะครับตรงนี้จะเป็นบวกกับตัว
อืม อืม
จี เอฟ พี ที นะครับตัว จี เอฟ พี ที นะครับแต่ ต้องยอมรับนิดนึงนะว่าในช่วงหน้าฝนเนี่ยเป็น low season ของของแบบ ผู้ส่งออกอาหารที่เป็นพวกไก่อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่า เราเชื่อว่าในช่วงไตรมาสที่สี่มันจะกลับมาเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งอีกไตรมาสหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นการย่อตัวลงมาของ จี เอฟ พี ที เนี่ยยังเป็นโอกาสในการเข้าไปซื้อสะสมอยู่นะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะที่โตเด่นๆเลยก็คือกลุ่มอาหารสัตว์เลี้ยง นะครับอันนี้โตดีทั้งปีต่อปีแล้วก็เดือนต่อเดือนด้วยนะครับก็จะเป็นจิตวิทยาบวกนะครับต่อหุ้น
อ๋อ
ไอ ที ซี ซึ่งเป็นผู้ส่งออกอาหารสุนัขอาหารน้องแมวเนี่ยนะครับรายใหญ่ที่สุดนะครับเป็นอันดับห้าของโลกนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งก็ตัวรองมาคือตัว เอ เอ ไอ ครับ สามตัวครับ
อืม อ๋อสามตัวนะฮะพูดง่ายๆนะ สัปดาห์นี้คุณอาทิตย์มองกรอบของอินเด็กซ์บ้านเราเป็นยังไงสัปดาห์นี้
สำหรับภาพสัปดาห์นี้ให้กรอบ SET Index นะครับแนวรับเนี่ยจะอยู่ที่แนวเส้นค่าเฉลี่ย สิบ วันนะนะครับเรายึดแนวเส้นค่าเฉลี่ย สิบ วันเป็นแนวรับสำหรับสัปดาห์นี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุดนะครับส่วนอีกแนวหนึ่งเนี่ยคือเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วัน นะครับเป็นแนวที่ห้ามหลุดเลยก็คือ หนึ่งสองสี่ศูนย์ นะครับส่วนแนวต้านด้านบนเนี่ยนะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ยังมีโอกาสนะครับที่ดัชนีจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์นะนะครับเพราะว่าทั้งโลกเนี่ยเขาบวกกันเฉลี่ย
อืม
สองเปอร์เซ็นต์
ครับผม
แต่ว่าบ้านเราวันนี้บวกขึ้นมาแค่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ยังมีรูมอยู่นะครับที่เขาจะขึ้นไปเทสตรงนั้นนะครับแล้วก็มากสุดในสัปดาห์นี้เรายังมองแค่ไฮเดิมของสัปดาห์ที่แล้วนะครับหนึ่งสองแปดสามครับเพราะว่าปลายสัปดาห์มีประเด็นเรื่องการเมืองครับ
อืม อ๋อ ครับผมเราวันศุกร์ยี่สิบเก้าก็มาลุ้นเนาะเรื่องราวของคลิปเสียงรู้สึกนี้
ใช่ครับผม
นะฮะได้ครับผมในรายการกล้วยหอมกับกูรูนี้ต้องขอขอบคุณคุณอาทิตย์มากนะครับที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับคุณอาทิตย์ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม นั่นคือมุมมองของคุณอาทิตย์จันทร์สว่างนะผู้อำนวยการสายงานวิเคราะห์หลักทรัพย์ด้านกลยุทธ์บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนหรือว่า เค เอส เอส เรียกว่าให้มุมมองกันไปแล้วพร้อมกับหุ้นที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นตัวของ เจ บี ที นะครับ ไอ ที ซี นะ เอ เอ ไอ นะถือว่าเป็นหุ้นแต่น่าติดตามครับในจุดนี้มาในช่วงของสี่หุ้นสุดสวิงกันบ้างในโดยทีมเก่าของ HOONINSIDE มีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้นน่าสนใจครับเริ่มจากตัวแรกนั่นคือตัวของซิงเกอร์นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ ห้าบาทเจ็ดสิบสตางค์เพิ่มขึ้น สี่สิบห้า สตางค์ที่เป็น แปดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สอง Jasmine นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ หนึ่งบาทห้าสิบหก สตางค์เพิ่มขึ้น หนึ่ง สตางค์ที่เป็น ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สาม อี เอ นะครับหรือว่าพลังงานบริสุทธิ์นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สองบาทหกสิบแปด สตางค์นะเพิ่มขึ้น สี่ สตางค์คิดเป็น หนึ่งจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ และตัวที่สี่ เอ เอ วี นะครับวันนี้ราคาปิดที่ หนึ่งบาทสามสิบ สตางค์เพิ่มขึ้น สอง สตางค์คิดเป็น หนึ่งจุดห้าหก เปอร์เซ็นต์ ครับนี่คือสี่หุ้นสุดสวิงในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนสนใจอยากจะเข้าไปเล่นเก็งกำไรอย่าลืมศึกษาครับทำการบ้านดูเรื่องราวของกราฟดูเทคนิคดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาซื้อขายในส่วนของสี่หุ้นสุดสวิงครับในวันพรุ่งนี้ มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิคจากบริษัทหลักทรัพย์ลิเบอเรเตอร์จำกัดวันนี้ได้นำมาสองตัวนะครับตัวแรกนั่นคือตัวของบีกริมนะครับรูปแบบของกราฟต้องบอกเลยว่ากำลังกลับตัวนะครับให้แนวรับที่สิบสองบาทแนวรับไปที่สิบเอ็ดบาทส่วนแนวต้านอยู่ที่สิบสามบาทเจ็ดสิบสตางค์ต้านไปที่สิบสี่บาทสามสิบสตางค์วันนี้ราคาหุ้นของบีกริมปิดที่ สิบสองบาทแปดสิบสตางค์เพิ่มขึ้นเจ็ดสิบสตางค์คิดเป็น ห้าจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนแซบสองที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของ ไอเทล นะครับรูปแบบของกราฟต้องว่า แนวโน้มยังคงเป็นเชิงบวกนะครับให้แนวรับที่หนึ่งบาทสี่สิบสามตังค์แนวรับไปที่หนึ่งบาทสามสิบเก้าตังค์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งบาทห้าสิบสี่สตางค์ต้านถัดไปที่หนึ่งบาทหกสิบสตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ ไอ ที แอล ปิดที่หนึ่งบาทสี่สิบเจ็ดตังค์ลดลงสามสตางค์คิดเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ที่เกิดนักลงทุนที่ชอบฝากไลค์ฝากแชร์ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียHOONINSIDEเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม